หนูแย้มจะยิงขึ้นไปบนหลังคา
ค่ะ
เฮ้ยหลังคาบ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ได้เหรอคะหนูแย้มจริงเหรอคะอ่ะแม่ปุ๋ยจะคอยดูนะคะโอ้โหดูท่าเล็งเขา
ได้ จริง เย้ YimYam TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้กำลังทำอะไรคะเนี่ยสามคนพ่อลูก
ปั้น บัวลอยไข่หวาน
โอ้ย
ไม่ใช่
จริงเหรอปั้นบัวลอยไข่หวาน
ดูดิเนี่ยบัวลอยไข่หวานเนี่ย
โอ้
ไม่ใช่ มันคือดินน้ำมัน
ยพ่อบอมเหมือนจริงนะ
<laughs>
มันเหมือนจริงๆหนูแย้มเหมือนจริงๆค่ะบัวลอยไข่หวานนี่ไง
บัวลอยไข่หวาน
แม่ปุ๋ยดูนี่นะ
ที่แท้ไม่ใช่ที่แท้เป็นอันนี้
หนูแย้มจะมาทำอะไรเอ่ย
ยิงหนังสติ๊ก
หนังสติ๊ก
โอ้อันนี้เขาเรียกบ้านแม่ปุ๋ยเนาะคำเหนือเขาเรียกว่ากง
กล่อง กล่อง
กงชิกง
กง
ชิกงชีหนีหรือเปล่า
แต่คนไทยภาษากลางเขาเรียกว่าหนังสติ๊กดูหนูแย้มดูหนูแย้มโอ้โห
ขยับหน่อย ว้าว
พ่อบอมเลยหนูแย้มได้ถูกทางแล้วใช่ไหม
ทำจนแบะเลยแหละ
เล่นถูกทางแล้วเล่นถูกทางแล้ว
คะหรือว่ากลับด้าน ขอดูหน่อยค่ะหนังสติ๊กเป็นแบบไหนคะ
แม่อยากจะให้ยังยิงไปทีวีไหม
แต่ยิงตรงนี้ไม่ได้แตกนะลูก
เอ้ยทีวีแตกนะ
จะยิงขึ้นไปบนเพดานนะ
โดนหลอดไฟเปล่า
ไม่ค่ะ
โอ้โห ไหน
ยิงว่าเว้น
พ่อบอมเขาเรียกว่าลูกกระสุนหรือเปล่าคะตรงเนี้ย
ใช่นี่มันแบบว่าแบนเลย
ทำจากดินน้ำมันไม่ใช่เพโดนะคะมันคือดินน้ำมันเพราะว่าดินน้ำมันมันจะมีความแข็งนะคะมันจะ
เร็วๆเอาไปเล่น คล้ายๆดินน่ะสมัยก่อนนะเวลาเล่นอย่างเงี้ย
มีความแข็งค่ะ
เราจะเอาดินมาปั้นให้มันแข็งๆงี้แหละแล้วก็ยิงมันก็แข็งเพราะต้องไปตากแห้ง
ต้องเป็นดินเหนียวก่อน
ดินเหนียวตากแห้งแข็งๆกลมๆ
ดินเหนียวปั้นเป็นก้อนเสร็จเอาไปตากแห้งนะคะแต่มาปัจจุบันเราหายากแล้วเนาะพ่อบอมก็เลยใช้ดินน้ำมันแทนค่ะเพราะมีความแข็งและมีความนิ่มๆอย่างนี้เนี่ยยิงนะดูนะ โอ้โห ยิงหลุดมาตรงนี้เลยเวลายิงเราต้องหลับตาข้างหนึ่งใช่ไหมคะ เล็งเป้านะ
จับตรงไหนพ่อบอมบอกแล้ว
เอาอันนี้แบน
แบน
เดี๋ยวอันนี้พ่อบอมจะปั้นลูกใหญ่ให้อันนั้นปั้นลูกอันนั้นลูกเล็ก
อะไรนะอ๋อจะโอ้ยห้องน้ำเห็นชัดสิ
ค่ะ
ให้มันติดประตูห้องน้ำเลยหนูแย้ม
ไม่ได้ติดไม่ได้ค่ะมันติดไม่ได้
เอาลองดู
ได้สิถ้า
เฮ้ยมันติด
แต่หนูยังต้องอยู่ไกลๆเดี๋ยวมันกระดอน
เอานะเอาดูนะดูท่าหนูแย้ม โอ้โห
เห็นไหมมันติดไม่ติด
เอาหนูยังลงลูกใหญ่ดู
ไปแล้วไปเปลี่ยนแล้วไหนเขาดูลูกใหญ่หน่อยค่ะ โหไหนเขาดูหน่อยเขาดูหน่อยลูกใหญ่
เดี๋ยวจะโชว์อะไรบางอย่างนะแป๊บนึง
โหใหญ่มาก
แป๊บนึงนะ
อะไรคะ
เดี๋ยวจะออกมาด้านหน้าไปโชว์เรื่องนี้นะ
ต้องเอาไปด้านนอกได้ไหมคะแม่ปุ๋ยออกไปมานะ โหแม่ปุ๋ยออกมาด้านนอกแล้วนะคะหนูแย้มจะยิงขึ้นไปบนหลังคา
ค่ะ
เฮ้ยหลังคาบ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ได้เหรอคะหนูแย้มจริงเหรอคะอ่ะแม่ปุ๋ยจะคอยดูนะคะ
ได้ จริง
อ่ะ
อาจจะพลาดหน่อยนึงนะ
ใส่ลูก หนังซิกไปยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคใส่ลงไปแล้วนะคะ โอ้ จริง เก่งอะ
จะให้เอาอีกไหม
ให้ไป
อีกทีไหม
โอ้พ่อบอมยิงไม่บนหลังคาจริง
ระวัง
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะหลังเลิกเรียน
ตอนแรกยังจะยิงขึ้น สูงนะแล้วมันติดบนหลังคา
เวลาใส่ลองดูก่อนตรงนี้เป็นไม้นะคะจับได้ถนัดมือตัวนี้ก็เป็นยางเอาไว้มัดยึดติดนี่ก็เป็นยางตรงนี้จะเป็นเหมือนหนังเนาะเอาไว้
ไม้ ไว้จับไว้ใส่ลูกกระสุนอย่างนี้แล้วเราก็จับข้างนอกอย่างนี้
จับเงี้ย
แล้วก็ยิง
พ่อบอมยิงได้ไหมคะ ให้บอมยิงโชว์หนึ่งลูก
ไม่
ไม่เพราะว่าภาพยิงขึ้นหลังคานะเพราะเป็นสิ่งที่
ลองดู
หายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
โดนไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้ว อ๋อมันยืดไงเพราะมันเป็นยางไงมันเลยยืดได้เนาะหนูย้ำจับนะยืดได้แค่ไหน
ขึ้นฟ้าแล้วหายไปเลยเหรอเนี่ย
จับทางไหนโอ้ระวังดีดระวังดีดระวังดีด
โอ้โห ระวังดีใส่ตาเราต้องจับให้ถูกทางเนาะถ้าจับผิดทางมันจะกระเด้งใส่ตาเรานะคะ
จับให้ถูกทาง เวลาเราจับอันนี้ห้ามปล่อยตรงเนี้ยมือขวาห้ามปล่อยให้ปล่อยมือนี้อันนี้จับอย่างนี้นะหนูแย้ม
ค่ะ
แล้วก็ดึง
ยังก็ทำแบบนั้นนั่นแหละ
ดึง ไปนู่นเลย
โอ้โหเด็ดเด็ดเด็ด เดี๋ยวมาดูหนูยิ้มกันดีกว่านะคะหนูยิ้มกำลังทำอะไรล่ะคะ
จะปั้นลูกเล็ก
กำลังอ่านนิทานเรื่องอะไรขอดูหน่อยได้ไหมคะ ดูข้างหน้าโอ้โหสโนไวท์แสนใจเย็นกับคนแคระขี้โมโหก็ระหว่างนี้พ่อบอมจะทำอะไรนะทำเป้าให้หนูแย้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ว้าว มีหัวกะโหลกด้วยถ้ามันเป็นก้อนๆอย่างนี้เราต้อง กลิ้งกลิ้งอย่างนี้ให้มันเป็นอะไรเอ่ยลูก
ลูกกลมๆ
ลูกกลมๆนะคะนี่ดูก่อนอันดับแรกนะลูกกลมๆแล้วก็โชว์หน่อยนะคะ กลิ้ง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 แบบนี้
ตอนแรกมันอาจจะถ้าสมมติว่ามันเป็นสมมติเฉยๆนะว่ามันเป็นยาวๆแบบนี้แล้ว
อ๋อเป็นยาวๆอยู่เลยไหนดูซิเดี๋ยวยาวๆ
เรา ทำวงกลมไม่ได้
เอานี่ยาวๆอยู่นะคะเราจะทำยังไงให้เป็นวงกลมคะ
สมมติว่ามันเป็นยาวๆอยู่นะแล้วเราทำเป็นวงกลมไม่ได้เพราะว่ามันยาวเกินแล้วก็พับแล้วก็ถ้ามันยังยาวอยู่ก็
อ๋อเป็น
พับอีกทีหนึ่ง
อ๋อพับอีกทีหนึ่งแล้วทำไงต่อคะ
ให้มันเล็กๆแบบนี้แล้วก็วงกลมได้เลย
ค่ะ อ๋อแล้วก็วงกลมว้าวโอ้โหวงลีลีเหมือนไข่เลยค่ะ โอ้ยเต็มเลยอ่ะลูกหนังซิมีแบบอันเล็กด้วยนะหนูยิ้มมาดูไหมมาเชียร์หนูแย้มแล้ว
อยู่นี่เลยนะ
โอ้โห
ให้ยืนอยู่ตรงนี้
โห
ให้หล่นใช่ไหม
ดูสิ
ไม่ทุกอย่างเลยยังไงก็ได้
ยิงหัวกะโหลกหุยมีนี้นะคะนี่แฟนคลับเอามาให้หนูยิ้มหนูแย้มค่ะนี่แล้วมีแบบดอกไม้ด้วยนะคะแล้วก็มีแบบนี่ลูกบอลหนูแย้มจะเลือกยิงอันไหนก่อน
ทำให้ถูกอันนี้ผิดต้องหันอีกด้านนึง แล้วจับให้ตรงถ้าอย่างนี้มันจะนี่ไม่ได้ต้องอย่างนี้
ดูนะดูนะดูนะ
เอาแล้วเลย ไม่โดน
เอ อไม่โดนโอ้โหดู โอ้ยเอานะ ยิง
เอ้ยแก้แค้นแก้แค้นแก้แค้น
โดนกระดานโดนกระดานแล้ว เอา
ไหนพ่อบอมลองดูสิ
หล่นข้างหน้าอ่ะให้พ่อบอมลองดูสิ
ขอลองหนึ่งลูกขอลองหนึ่งลูกลองหนึ่งลูก
อ่ะขอลองหนึ่งลูกเอาดูนะเอาละดูนะดูนะ
เดี๋ยวให้หนูแย้มหนีก่อน
ไม่อยู่ตรงนี้
ไม่ได้ค่ะอันตราย
หนูแย้มไม่ได้เดี๋ยวโดนตา
ไม่ได้เด็ดขาด
ไปอยู่ข้างหลังเป้าไม่ได้
เลย
ห้ามไปอยู่เด็ดขาดนะ
ไม่ได้ค่ะมานี่เลยค่ะหนูแย้ม
หนูแย้มมาอยู่ตรงนี้
งั้นเดี๋ยวลื้อนะไม่เล่นแล้วนะ
ไม่เล่นแล้วอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันโดนตา
ไม่เดี๋ยวถ้ามันพลาดถ้าบอมพลาดล่ะ
ใช่
เอออย่างนั้นนะโอเค
แย้ม โอ้โหหนูแย้มไปไหนเนี่ย ว้าอยู่ตรงนี้เหรอคะ
อ่ะพ่อบอมจะยิงแล้วนะ
พ่อบอมจะยิงแล้วนะดูนะ
หัวกะโหลก
อย่ายิงหัวกะโหลก
ดูนะ ว้าวโดนนี่โดนพี่ผีเสื้อตรงนี้นะคะโอ้โหเด็ดมาก
ยังลองเอาแต่ยังไม่เคยลองบอกกับหัวกะโหลก
อ๋อเหรอคะ
อ่ะลองดู
ดูนะอึ๊บโอ้โหดูท่าดูท่า
เฮ้ย
เอ้ย
เกือบแล้ว
เกือบพอแล้ว
<laughs> ตกข้างหน้าลองดูลองดูลองดูดูนะโอ้โหดูตา
เฮ้
โอ้
ย
ยโอ้โหดูท่าเล็งเขา โอ้ยยังไม่โดนแม่ปุ๋ยจะอยู่ตรงนี้นะคะรอหนูแย้มยิงโดนเลยนะคะจะโดนอะไรโดนผีเสื้อข้างบนหรือว่าหัวกะโหลกหรือว่าลูกบอลหรือว่าดอกไม้โอ้ย
พ่อช่วยจับตรงนี้ให้
เอาแล้วนะแล้วนะ
อุ๊ย
โอ้ย หนูแย้ม
เกือบไป
เอ้ยใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
เกือบโดน
โอ้ย โอ้ยโอ้โหโดนตรงนู้นโดนตรงนี้แต่ไม่โดนสิ่งของเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ย โดนข้างแม่ปุ๋ยเลย ต้องโดนเป้าไม่ใช่โดนข้างแม่ปุ๋ย
ทำอย่างนี้เดี๋ยวทำอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้นะคะจับนี่ให้แน่นๆแล้วก็เล็ง
เอียงหน่อยเนอะต้องเอียงไหม
อย่างนี้ ไม่ต้องตรงอย่างนี้ก็ได้ตรงนี้แล้วก็เล็งตรงนี้เล็งเล็งตรงกลางเนี่ยให้ไปหาที่เราอยากยิงเลย
โอเคค่ะ
อ้าว
ยิ้มระวังลูก
หนูยิ้มหนูยิ้ม ระวังนะหนูยิ้มมาเชียร์จะขึ้นไปเชียร์บนบ้านนะคะบนหลังคาบ้านเลย
ถ้าจะเชียร์อยู่ป้องกันตัวเองอยู่หลังเต็นท์
หนูยิ้มต้องระวังนะเมื่อกี้แม่ปุ๋ยโดนคางเลย โอ้ยังโอ้โหหนูยิ้ม หนูยิ้มไปอยู่ในเต็นท์เลย
แม่ปุ๋ยดู
สวัสดีหนูยิ้ม ลูกกระสุนของเราเกลื่อนข้างล่างเลยไม่โดนเลยนะคะ ลูกใหญ่หมดละเหลือแต่ลูกเล็กนะคะครับบัม ว้าว แรงมาก โอ้ ใคร ติด <laughs> กระดานเลย ว้าย เข้าไปตรงกลางระหว่างหัวกะโหลกสองอันเลยเข้าไปตรงกลางตรงนี้
ค่ะระวังค่ะ
ค่ะระวังค่ะโอเคค่ะดูหนูยิ้มหนูยิ้ม หนูยิ้มค่ะหนูยิ้มกำลังอยู่บนหลังคาสองหลังแล้วก็อยู่ในบ้านหนึ่งหลังข้างบนนะโอ้ <laughs> ย
โดนโบแล้วโดนโบแล้ว
โดนโบแล้ว โดนโบแล้วเอาออก เอาออกนะคะ ต่อไป ตอนนี้ของเราเหลือ หนึ่งว้าว
เย้
โอ้โหสุดยอดเลยหล่นไปแล้วหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้เป้าของเราเหลือ1 2 3 4โอ้โห หนูยิ้ม เหยียบกอบแก๊ปมาเป็นกำลังใจ โอ้โหโอ้โหเสียงดังมากยิ้มถอยก่อนหนูยิ้มถอย โอ้เดินกะลาไงเดินกะลาไป
ฉันจะค่อยๆขยับไปทีละช่องจนกว่าจะถึง
<laughs> อันนี้คือใกล้มากเลยค่ะ โอ้โห
เกือบโดนอีกแล้วพอยังโดนมันแบบนี้ มันก็จะไปชนอันนี้อีกพออันนี้คนเชิญอันนี้จะล้มไม่ใส่หัวกันอันนี้ล้มไม่ใส่หัวกันมันแบบเป็นแบบนั้นได้จริงๆนะ
เป็น step step เลยเหรอคะเอาแล้วหัวกะโหลกขอหัวกะโหลกค่ะ
แต่ก็
โอ้โหกิ้งมันหลุน โอ้โหดูสกูตเตอร์หนูยิ้มโอ้ยโอ้ยระวังระวัง โอ้โหสกูตเตอร์ท่อโอ้โห ขอหัวกะโหลกเลยนะหัวกะโหลกเลยนะ โอ้โห ใกล้แค่นี้ ยังไม่โดนเลยต้องไปฝึกฝนใหม่ โอ้โห ดูท่าฉีกขาหนูแย้ม
แย้มมาเดี๋ยวพ่อบอมสอนเทคนิคตั้งมือนิดนึง เดี๋ยวแย้มมาจับตรงนี้นะ แล้วก็เล็งว่าเห็นไหมหัวกะโหลก เห็นละ เห็นไหมเห็นหัวกะโหลกไหม
ตรงกลางนี้ช่องตรงกลางนี้
ตรงกลางอ่ะเห็นหัวกะโหลกยัง
นี่อย่างนี้อ่ะเล็งอย่างนี้นะคะ
จับอันนี้
เล็งอย่างนี้นะ
เห็นหัวกะโหลกยัง
อย่าเพิ่งปล่อยนะโดนนะโดนตานะ
แล้วก็อันเนี้ยเห็นถึงหัวกะโหลกยัง อันนี้โดนหัวกะโหลกไหมดึง ยิงเอาไหมเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอ้ ยโดนตรงนี้เอานี้ออก
วิน
เอานะให้โดนนะ
วิน
โอ้
ไหนขอดูดิ
ย
วิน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 
โอ้โห
เพราะว่าไม่ได้เล่นตรงนี้วินวินวิน
โบ สกูตเตอร์ยักษ์
ก็เพราะว่าไม่เห็นไง
บึ้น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 โอ้โหสกูตเตอร์ยักษ์สกูตเตอร์ท่อยักษ์ โอ้โหพ่อบอมยังไม่โดนเลยโดนกระดานไม่ปุ๋ยแทน
เฮ้
ยังไม่ตกยังไม่ตกว้ายพ่อบอมโยนกลิ้งลงแทน
เย้
โอ้ย
เย
โอ้โหโอ้โห
้
โอ้
เฮ้
โดน
เขาพยายามมีความพยายามมาดีแล้วลูก
อ้าวดีแล้วหนูยังมีความพยายามโอ้
เย้
สุดยอดเล
เย้
ยสำหรับการยิงหนังสติ๊กในครั้งนี้หนูยิ้มหนูแย้ม
แล้วอีกแป๊บนึงนะแล้ว ยังจะพูดว่าเย่นะ
หนูแย้ม ต้องมีการฝึกฝนสำหรับหนังสติ๊กนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายของทั่วไปนะคะร้านขายของถูกนะคะ
ร้านทั่วไปอ่ะ อาจจะหายากแล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่ ค่ะอันนี้20 บาทค่ะมา
ยังจะทำอะไร เย้
เย้ อ้าวโอ้โหนี่กังหันเป่าลมเป่าลมข้างหลัง1 2 3 เย้
เย้
ว้า วจริงอันนั้นคืออะไรอะคะ สามเหลี่ยม อาเปา โห ว้าว โหหมุนติ้วติ้วติ้วเลยโอ้โห